ยังไงช่องมันยังผมนะครับ ว่าจะมาเล่นเอ่อ เดี๋ยววะ ก็คือเอ่อ เอ่อ Survival ครับ ไปหาแร่นานโอ้ยทำประตูเสร็จออกเสียเลย เหมือนได้ใช้เยอะ คริสตัลอาคริสโอสปอยสปอย คริสตัลที่มันเป็นอ่าอาจารย์นะครับวันนี้เราไม่เล่นนะครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองกันดีกว่าสร้างแบบเลย เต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  โอเค กดมั่วไปเลยไม่สนใจ ก็ Survival เปลี่ยนเป็น เป็นจึ๊บอ่ากดตรงนี้ปุ๊บได้ก็เข้าตรงนี้อึ๊บได้ โอเคตัดแป๊บนึงนะครับ เอานะครับแล้วก็มาถึงกันแล้วเอา ไม่เกี่ยว ลืมไฟไฟ ไฟไฟกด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 ออกรัวๆ สั่งเล่นได้ โอเค
อย่ามายิ้ม อย่ามายิ้ม
เงียบเลย วันนี้เราทำการทดลองกัน อืม เจอผมหาที่เราบอกกัน อ่ากา เราทำการทดลองครับ แม็กบ้าบอกปะทะ บอกนี่บอกง่วง
เอากุญแจรถมา
ทำเป็นบ้าน
เอาก็อยู่ในห้องแล้วพี่
ช่องชแนลแชร์ทีนะครับ
ออกมา เอาเจ้าของออกมาแล้วก็หยิบมาพี่ไม่
โอเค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 
เอาเซ็งพี่ไม่ได้เข้าห้องนะ
มาดูกันว่า ก่อน ผมเชียร์ตัวเนี้ยมันเท่ดี เชียร์เลยเชียร์ ถ้าใครชอบใจอะไรอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย ถ้าชอบไอดีกดถูกใจถ้าชอบ แบบป้าบอกก็กดถูกแย่ โอเคนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำ ทำ ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร ไม่อยากลองดูว่าไอ้ตัวนี้มันแข็งแกร่งไหม ปิดปิดปิด ถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อนชาวไหมครับ ถ้า ถ้า ถ้าอยากให้ผมเอาอะไรมาทดลองบอกผมได้เลยจะเอามาทดลองให้เออเสียงไม่ค่อยมี เอาอันนี้แล้วก็ ที เอ็น ที วัดอินอัสเตอร์ก็ ที เอ็น ที นะครับโอเค เรามาปะทะกันว่าจะเหลือกี่อัน เอาเรียบร้อย
มันมันหลายถุงแทบบัดนี้ หนึ่งถุงสองถุงสามถุง
ยัง เราไปทำ เล็กมากบล็อกกันดีกว่าทางนู่น ทางนี้ทางนี้ ไม่
โอ้ย
เก็บ บ้านลอย จึ๊บ อันนี้ใครมาอยู่ต้องยากลำบากมากเพราะ เราต้อง กดตลอดเออถ้าเข้าบ้าน ซอมบี้
อืมไม่เห็นกู
กดไม่ได้มันก็เลยโดน นี่ครับอันนี้ก็คือความ มีประโยชน์ของมัน ถ้าใครเอาอันนี้ไปทำเป็นบ้านนี่ก็สุดยอดอยู่แต่เวลากินข้าวกินอะไรอู้ ต้องกดย่อตลอด วางไม้ให้แล้วกัน จะได้ไม่ตก ไอ้นี่เวลาทิ้งของไปมันก็จะไม่อะไรนะครับ มันจะไม่อ่ะ มันจะไม่เผา
มาลูกกุญแจแล้วพี่จิวไปเก็บใส่ลิ้นชักไว้ให้เขา
โอ้ เยี่ยมเลยโอเค เราจะครับ อึ๊บอ่ะต่อกันเลย เต็ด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  โอ้สวยมากเลย ในในเกมหมดมันไม่จะเห็นนะครับ โอ้ยสวยโอ้สวยครับ ยาระเบิดนะ โอ้ ครับมาปะทะกันดีกว่า อันนี้ว่ามันจะใหญ่ ฮึบปิด ดูกันว่าเหลือกี่บล็อก เอามานับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่เดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าอันไป วันนี้ไปดูบ้านหลังนู้นกัน ว่าโอ้ยเชียร์บ้านหลังนู้นเพราะเพราะไม่ได้เยอะอันยี่สิบห้านะครับ เอ้ย เอาไม่ได้ อัน อันนี้ไม่เหลืออะไรเลย แปลว่าตรงนี้ชนะไป อ่าเดี๋ยวผมให้คะแนนด้วย ให้คะแนนเป็น บล็อกสีเขียว เอาบล็อกขนแกะสีเขียวกับบล็อกขนแกะสีแดง ถ้าอันไหนมันไม่เหลือผมก็จะเอาไปวางไว้อันหนึ่ง วางไว้ ปึ๊บ ก็ เอาไม่ใช่มันไม่ผ่านให้แดง โอเค ให้ไปหนึ่งคะแนนนะโอเค เราจะอยู่แถวๆนี้แล้วครับ เอาไปเอาบล็อกอะไรดี บล็อกอันนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็ บล็อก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 กระดูกอ่ามาเลย เอาปะทะกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค หนึ่งสองสามสี่ ห้า อ่ะแถม โอเค เราเราทำลักษณะของบล็อก โอเค ผมจะเงียบนิดนึงครับเพราะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะยังเพราะยังเป็นไข้อยู่ โอเคนะครับผมจะไม่พูด กว่าผมจะซักเสร็จ อืมเสร็จแล้วไปทำบ้านหลังนี้หก หนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเค อึ๊บอึ๊บ เสียงเริ่มไม่ดีแล้ว โอเคก็พักกัน โอ้ไม่อยากกินดาวแล้ว ผมคิดว่าผมเชียร์บ้านหลังนี้ ดูจากสีสันสวยงาม
กินข้าวก่อนนะ
อืม อัดคลิปอยู่ โอเคอาจจะมีตัวเดียวก็ได้ เจอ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  เจอเสร็จแล้ว เอา ปิดไฟ โอเคใส่ท็อตเข้าไป โอเค เราจะเริ่มจากบ้านที่เราสร้างแรกกันเลย จัดมา ปิดให้ด้วย บัง อ่ามานับกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบ เอ้ยยี่สิบสามเมื่อกี้ อ๋อ ทุบ ยี่สิบสาม อันนี้ได้ ยี่สิบสามโอเค มา อย่าแพ้ลูกพ่อนะ เมื่อกี้ยี่สิบสามมันจะได้เท่าไหร่ มามานับกัน หนึ่งสองสามสี่ ห้า เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า นับเกินนับเกินเอาไปเอาไป หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอเคสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด โอเค สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสาม สามสองสามสาม สามสี่สามห้า สามห้าแล้ว สามหกสามเจ็ดสามแปด สามสิบแปด เราให้กันเดี๋ยวนับ หนึ่งสอง สามสี่ เดี๋ยวนับก่อนนะครับ แปลว่าหนึ่ง อึด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบบล็อกแปลว่าไอ้นี่แพ้ หรือเปล่าเผื่อผมนับผิดอ่ะ นอนก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้มันดึกแล้วก็จะไปนอนแล้ว โอเคราตรีสวัสดีราตรีสวัสดิ์ โอ้ยช้าแล้ว ต่อไป มาเอาบล็อกไอดี และ บล็อก อ่า บล็อกมาใหม่ เอานี้แหละนี่ เอาไหนก็ได้ โอ้ my god หมดเวลาโอเคนะครับวันนี้ก็บ๊ายบาย